เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ ผู้บริหาร คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา ตัวแทนผู้ปกครอง และนักเรียนโรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ ร่วมให้การต้อนรับคณะกรรมการจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน โดยมีนายคูณ นามบุรินทร์ ประธานคณะกรรมการ นายเกียรติศักดิ์ สีแสง กรรมการ และนายเชษฐพงษ์ สินทรัพย์ กรรมการและเลขานุการ ในการประเมินคุณภาพการศึกษาครั้งนี้ มีการประเมิน 2 ระดับคือ ระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งการประเมินในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดี โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้คำแนะนำในการปฏิบัติงานของคณะครูโรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ ขอขอบพระคุณค่ะ
ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่อง nonsawan-channel ด้วยนะครับ